เอาอีกแล้ว เปิดฉากด้วยการเปลี่ยนยางครับ เวฟ 110i LED มาวันนี้ช่วงเช้าเปลี่ยนยางครับ เปิดสนามคันแรกเลย ใช้เวลาไม่เกิน 6 นาทีครับในการเปลี่ยนยาง ต้องจวดจ้าดครับ มาที่นี่รวดเร็วแน่นอนนะ ต้องรวดเร็วแม่นยำ งานเปลี่ยนยางเนี่ยเป็นงานที่ถนัดมากครับ ชอบมากๆเลย มาสักวันละ100คันก็ได้ครับ 1 ชั่วโมงเนี่ย 1 ชั่วโมงเนี่ย10คันเนี่ยได้สบายเลยครับเพื่อนๆ บางคันก็ยากนะ บางคันก็ออกง่ายเนี่ย ถ้าหากพวกน็อตแกนล้อมันออกง่ายๆเนี่ยแป๊บเดียวนะครับ งัดแป๊บเดียว ใครที่หัดงัดยางก็ดูวิธีเอานะ ว่างัดยังไงครับ บางทีเนี่ย บางคนมีแต่บอกว่างัดไม่เป็น งัดไม่เป็น ไม่หัดมันจะเป็นเหรอ ถ้าหากไม่ลองล้มเหลว ไม่ยอมผิดพลาดมันจะเป็นเหรอ เพราะฉะนั้นลงมือหัดครับ งัดแม่งสัก100รอบเนี่ย เอาจนกว่ามันจะเป็นนะ เอาให้มันดีดปากไปสักทีนึง เข้าใจไหม ให้เหล็กงัดยางมันดีดปากไปสักทีนึงมันค่อยจะเป็นนะ บางคนนะ <laughs> มันต้องหาเหลี่ยมหาจังหวะของมันนะ ต้องแบบหาจังหวะให้ตัวเองนะครับ การที่จะเหมือนกับนักมวยอ่ะ เหมือนเวลาเราจะออกอาวุธเนี่ย เวลาเราจะชกแต่ละทีมต้องหาจังหวะให้ตัวเองมันถึงจะชกถนัด มันจะไปงัดเหมือนคนอื่นไม่ได้อะบางทีอะ หรือไม่ว่าจะเป็นการเตะเหรอ การออกอาวุธด้วยการเตะเนี่ยมันต้องหาจังหวะให้ตัวเองนะ มันถึงจะทำได้นะ การงัดยางก็เหมือนกัน ต้องฝึกหาจังหวะในการงัดมันถึงจะงัดง่าย มาช่วงนี้นะฮะ งานเนี่ยเปลี่ยนยางเป็นงานที่ชอบมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นยางล้อหน้าเนี่ย ล้อหน้าผมทำไม่เกิน6นาทีอย่างช้าสุดเลย ช้าสุดไม่เกิน6นาที แต่ถ้าหากเป็นล้อหลังเนี่ยไม่เกิน10นาทีเสร็จแน่นอน ในกรณีที่พวกแกนล้อมันออกง่ายๆนะ บางคันแกนล้อมันออกยากก็ไหว ตัวไผตัวมันละเด้อเอาเด้อ พวกยางของเวฟมันจะงัดง่าย ไม่ว่าของรุ่นไหนก็มันง่ายหมดแหละ ถ้าหากมันทำเป็นนะพวกปืนลมนะ ปืนลมเนี่ยบางคนเดี๋ยวมีบางคนมาอันนี้อีก ปืนลมก็ปรับระดับให้มันอยู่ในระดับที่พอดีนะ ก็ลองยิงดูถ้าหากใครทำครั้งแรกก็ลองยิงดูแล้วก็ลองยิงเสร็จปุ๊บก็ใช้มือขันดูว่าเฮ้ยมันต้องประมาณนี้ประมาณนี้ ถ้าหากเรา ไม่รู้จักน้ำหนักของปืนลมเนี่ยเวลาเรายิงบางคนอาจจะยิงก็ยิงอย่างเดียวเลยพอเวลาไปให้คนอื่นทำเขาไม่มีปืนลมเขาใช้ประแจขันเนี่ยมันจะขันออกยากเพราะฉะนั้นเวลาในการยิงปืนลมยิงหัวน็อตเนี่ยเราต้องปรับระดับให้อยู่ในระดับที่พอดี ยิงเข้าไปแล้วปุ๊บเวลาขัน ด้วยประแจเนี่ยมันต้องขันออกง่ายไม่ใช่ว่าปืนลมยิงอัดเข้าไปแล้วแม่งประแจ ขันยังไงก็ขันไม่ออกอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะลำบากคนอื่นเวลาคนอื่นเอาไปทับครับ อันเนี้ย ต้องรู้น้ำหนักนะ ก็ทำมานานแล้วนะครับจนรู้ว่าเฮ้ยยิงประมาณนี้นะ ต้องใช้เบอร์ประมาณเนี้ย ยิงถึงแม้ จะใช้เบอร์5เบอร์สุด speed สุดของมันเลยเนี่ยยิงเนี่ย มันก็ต้องรู้จักน้ำหนักมือรู้จักน้ำหนักนิ้วเวลาเราเหนี่ยวไกเนี่ยป๊อกป๊อกป๊อก มันจะรู้เลยว่าเฮ้ยควรหยุดแล้ว และเวลา ถ้าหากไม่แน่ใจต้องเอาน็อต เอาประแจมาขันลองดูอีกทีหนึ่งว่าเฮ้ยมันแน่นเกินไปไหม ถ้าหากแน่นเกินไปก็ไม่ดีนะ เผื่อคนไปทำทีหลังเดี๋ยวมันจะยุ่งยากเขา ก็เสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหม งัดแป๊บเดียว4 นาทีเอง4 นาทีก็เริ่มประกอบแล้วนี่ พวกเพลาพวกนี้ถ้าหากมันยังลื่นๆอยู่ก็ไม่ต้องใส่พวกน้ำมันหล่อลื่นนะ ในกรณีที่บางคันมันถอดออกยากมันติดพวกสนิมพวกทั้งสนิมทั้งดินก็จะเอามาขัดแกนล้อเสียก่อนขัดทำความสะอาดก่อนที่จะประกอบกลับคืนไปเราต้องหยอดน้ำมันด้วยครับ หยอดน้ำมันหล่อลื่นสักนิดนึงถ้าหากตัวไหนที่มันลื่นๆอยู่เราก็ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมมันครับเพื่อนๆเบิ่งพ่อใหญ่นั่นนั่งอยู่ข้างหลังข่อยแล้วมันถ่าเนี่ยรถเล่า ขั้นไอติมนะไหม นั่งถ่าเปลี่ยนยางคือกัน ถ่าข้าวเดียวเขามาเนี่ยงานยางเนี่ยข้าวเดียว ตดน้ำลายท่านตดท่านเศร้าละเหยน่ะเสร็จแล้วนะ บางคนก็สูบยาบ่ทันพอกอกนะแล้วล่ะข้าวเดียว มานี่จวดจาดโลดว่าเถาไปแต่ว่าวันนี้เนี่ยสติมหมดนะใครจะมาปะวันนี้สติมหมด <laughs> สติมเบิดกาวก็เบิดถ้าเราเข้าไปซื้ออยู่ ต้องรอวันหน้านะถ้าหากใครอยากปะ